ครับครับสวัสดีครับเอา MOTORFORWARD Channel ครับวันนี้ก็มาพบกับ ผมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาดูรถใหม่ของ Mazda ครับเขาไม่ได้เงียบหายไปนะครับวันนี้เขามี New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่นะครับซึ่งเขามีการปรับเปลี่ยน ใหม่กันในหลายจุดด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยฮะผมจะเข้ามาให้ดูรายละเอียดทั้งหมดของรถว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับสำหรับ Mazda New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับซึ่งตอนนี้เขามาใน สามเกรดนะครับก็คือสามรุ่นด้วยกันแล้วก็มีเจ็ดสี นะครับ ซึ่ง Mazda เองนะครับ มีเครื่องยนต์ให้เลือกสองแบบก็คือแบบดีเซลรุ่น เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแล้วก็ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับในส่วนภายนอกเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ซึ่งในคันนี้ที่ผมมารีวิวให้ดูเป็นรุ่น เอส พี นะครับเป็นรุ่นท็อปของเบนซินกระจังหน้านะครับตัว grille เนี่ยจะเป็นสี Piano Black นะครับ โลโก้ขนาดใหญ่ ที่สำคัญคือ Signature แอล อี ดี Mazda ได้ออกแบบ นะครับมาใหม่สวยขึ้นนะครับ ตัวกันชน จะเป็นสีดำ นะครับตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับถ้าเป็นรุ่นดีเซลเนี่ย จะเป็นสีเดียวตัวรถตรงนี้เป็นสีโครเมียมอยู่ นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับล้อนะครับในสามรุ่น นะครับจะมีขนาดแตกต่างกันเป็นล้อขนาดเริ่มต้นก็คือสิบเจ็ดนิ้วในรุ่นของเป็นตัว S นะครับไม่ใช่ เอส พี นะครับ อันนี้จะเป็น เอส พี จะเป็นสิบเก้านิ้วนะครับล้อสิบเก้านิ้วนะครับ สีสันนะครับ ยังเป็นสีดำตัดอยู่นะครับ ไล่มันถึงด้านหลังด้านท้าย นะครับก็มีการออกแบบใหม่ นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวกันชนก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับในรุ่นเริ่มต้นจนถึงกลางแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ย ตัว ของเอ่อประตูฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะครับไฟฟ้าทั้งหมดเลย ทั้งสามรุ่นนะครับ ในห้องโดยสารด้านหลังนะครับเก็บสัมภาระ ก็กว้างขวางนะครับ เปิดปิดไม่ได้ฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็น รูปลักษณ์จากภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยนะครับในรุ่นนี้ยังเป็นเบาะ นะครับสีดำนะครับมีการเดินด้ายตัดสีนิดนึงนะครับ มีการเดินด้ายตัดสีนิดนึงนะครับภายในยังเน้นความเป็นสปอร์ตนะครับเบาะทรงสปอร์ตนะครับพวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับสามก้านนะครับ และที่สำคัญก็มีระบบ Paddle Shift มาให้นะครับ Paddle Shift มาให้ นะครับแผงของประตู ลำโพงนะครับลำโพง Bose สิบจุดนะนะครับตรงนี้ นะครับ ลำโพง Bose สิบจุดนะครับ นะครับพวงมาลัยเป็น multi นะครับควบคุมได้แล้วก็ ในตัว Paddle Shift ที่มาใช้งานนะครับ ส่วนของคอนโซลเนี่ยนะครับก็ยังมีวัสดุ ซึ่งเป็นคล้ายๆเหมือนกึ่งๆไม้นะครับตรงนี้ จอ center ตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจอขนาด นะครับแปดนิ้วนะครับจอ center นะครับ ตรงจุดนี้ นะครับ ที่เพิ่มเติมมาคือระบบเครื่องเสียงเนี่ยเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็จะเป็น wireless charger นะครับแล้วก็จะมีเรื่องระบบเครื่องเสียงเนี่ย เป็นไร้สายก็คือ Apple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยครับ นะครับเป็นไร้แบบไร้สายนะนะครับเกียร์อัตโนมัติรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิดสองร้อยสิบ นิวตันนะครับแล้วก็ภาษาการทำงานเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับหก speed นะครับ ส่วนส่วนกลางก็จะมีเรื่องของแอร์นะครับระบบแอร์ Push Start นะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆโหมดของเกียร์นะครับมีให้เลือกเป็นเหมือนมัน Center Command นะสามารถ control ไปที่ จอกลางได้นะครับจอกลางเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับส่วนเบาะเนี่ยนะครับเรื่องเบาะนั่งเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปคือดีเซลเนี่ยนะครับก็จะเป็น Nappa นะครับที่เราเคยเห็นคือคุ้นตากันอยู่นะครับคุ้นตากันอยู่ ด้านบนนะครับก็เป็นเรื่องของหลังคาก็เป็นสลูปไฟฟ้าเปิดปิดได้ไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีม่านปิดอยู่นะครับม่านปิดอยู่นะครับตัวนี้ อ่าเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ส่วนจอกลาง นะครับ เมื่อผมบิดมันจะเป็นการ control นะครับไปที่จอกลางได้ นะครับตรงนี้ ดูในส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับส่วนด้านหลังก็ ห้องโดยสารนะครับ ก็จะมี ช่องแอร์ด้านหลังนะครับแต่ตรงนี้จะไม่มีสายเสียบนะ <laughs> ไม่มีสายเสียบพวก Type A Type C มาให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ผู้โดยสารตอนหลังก็ ก็ยังถือว่านั่งยังสบายอยู่นะครับพวก headroom legroom เนี่ยอันนี้ผมถอย เบาะด้านหน้ามามันก็เลยดูกระชั้นไปหน่อยแต่ถ้าเกิดขยับไปปกติก็ยังมีพื้นที่ให้นะครับความเย็นของแอร์ก็ยังมีให้ได้ทั่วถึงเพราะว่าแอร์คู่หน้านะครับซึ่งมีทั้งสี่แต่ด้านหน้ามีสี่จุดเนี่ยด้านหลังก็มี มาให้นะครับมีมาให้ตรงนี้นะครับ ครับมาดูด้านผู้โดยสารด้านข้างกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แผงข้างประตูนะครับก็จะเป็นสีออกเป็นสี piano black นะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ก็ยังให้ดูความเป็นสปอร์ตนะครับ อันนี้เป็นเหมือนลายไม้นะครับเป็นเหมือนลายไม้ออกเข้มๆนิดนึง นะครับ ก็ อยู่ในส่วนของมุมมองผู้โดยสาร ด้านหน้า นะครับ สไตล์ดีไซน์ของ Mazda นะครับ ซึ่ง New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก็คือเป็น ซี เอส ยู วี ถือว่าเป็นในคลาสเนี้ยถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อยู่รุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Mazda Mazda เองไม่ได้ไม่ได้เงียบหายนะครับ Mazda มีการเตรียมพร้อมนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อมีการ ปรับเปลี่ยนรูปโฉมรูปลักษณ์ ให้มีความทันสมัยแล้วก็เหมาะกับการใช้งาน ซึ่งสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเป็นรถเป็นแนวแนวกึ่งกึ่งจะเป็นเกือบเกือบครอบครัวได้แล้วนะครับ ก็ครอบครัวขนาดเล็กนะครับ เดินทางท่องเที่ยว มี adventure บ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งให้อรรถรสมากกว่ารถยนต์รถเก๋งรถยนต์นั่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่า Mazda ก็สามารถทำได้ดีอยู่พอสมควรนะครับ นะครับสำหรับ Mazda New เอ่อ New เอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ก็ในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี คันนี้ก็มีการประเมิน ราคาที่จำหน่ายประมาณสัก หนึ่งล้านสามแสนห้านะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณสักล้านสองห้า รุ่นท็อปดีเซลก็จะประมาณสักล้านเจ็ดล้านเจ็ดนิดๆนะครับโดยการประมาณการซึ่งก็จะ เอ่อจะจำหน่ายในช่วง วันปลายปีเนี่ยแหละครับนะครับซึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจมากในตลาดของ ซี เอส ยู วี นะครับซึ่ง ตอนนี้หลายๆค่ายอาจจะหันไปทางไฟฟ้ามั่งอะไรมั่งตอนนี้ Mazda ก็ยังคงอยู่ซึ่งเครื่องปั๊ม เครื่องยนต์ของ Mazda เองก็ยังถือว่า ไม่เป็นสองรองใครนะครับตรงนี้ ก็วันนี้ก็เรามารีวิวพอสังเขปแล้วกันนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นของใหม่ ฉะนั้น ให้ละเอียดลึกๆนะครับ เราก็อาจจะมีการทดลองขับนะครับ แล้วก็เราจะมีการรีวิวการทดลองขับให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนแล้วกันว่า มันขับดีขึ้นเพราะว่าช่วงล่างเนี่ย มีการปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับ มันมีการเก็บรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ว่าเมื่อเขามีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างแล้วเนี่ย จะขับดีขึ้นมากกว่าเดิมรุ่นเดิมใหม่นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามใน อี พี หน้าแล้วกัน แล้วก็ อี พี นี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาติดตามรับชมครับ